สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คาบเรียนวิชาวิทยาศาสตร์แสนสนุกกับ teacher จันทิมาพรนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องที่แสนจะใกล้ตัวนะคะ ซึ่งรับรองว่านักเรียนจะต้องเคยได้ยินได้ฟังกันอย่างแน่นอนเลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องของเสียงนั่นเองค่ะ เด็กๆเคยสังเกตไหมคะว่าเสียงรอบตัวนั้นมีเสียงอะไรบ้าง แล้วเสียงคืออะไร เสียงนะคะจะเป็นพลังงานรูปหนึ่งที่สามารถสัมผัสด้วยหูได้นะคะ และเสียงนะคะจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชีวิตของมนุษย์มากมาย บทบาทที่สำคัญของเสียงอย่างหนึ่งเลยนะคะ ก็คือทำให้เราสามารถติดต่อสื่อสารได้นั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะเรียนรู้กันนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมสนุกสนุกกันก่อนนะคะ ซึ่งกิจกรรมที่ teacher นำมาให้เด็กๆทำในวันนี้นะคะ ชื่อว่ากิจกรรมเสียงปริศนาค่ะ กิจกรรมนี้นะคะก็คือ teacher นะคะจะให้เด็กๆนะคะ ฟังเสียงปริศนาของ teacher นะคะ แล้วเลือกว่าเสียงที่เด็กๆได้ยินนะคะ เป็นเสียงของภาพใดนะคะ เป็นภาพที่หนึ่งหรือภาพที่สองนะคะ มาฟังกันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ได้ฟังเสียงกันแล้ว เด็กๆสามารถเลือกได้ไหมคะ ว่าเสียงที่เด็กๆได้ยิน เป็นเสียงของภาพที่หนึ่งหรือภาพที่สองคะ เรามาดูเฉลยกันเลยค่ะ ติ้ง เป็นเสียงของภาพที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือเสียงฟ้าผ่านั่นเองค่ะ เรามาฟังเสียงปริศนาเสียงที่สองนะคะ ได้คำตอบกันแล้วใช่ไหมคะ ว่าเสียงที่เด็กๆได้ยินนั้นเป็นเสียงของภาพที่หนึ่งหรือภาพที่สองคะ เรามาดูเฉลยกันเลยค่ะ เป็นเสียงภาพที่สองนะคะ เป็นเสียงไก่นั่นเองค่ะ มาฟังเสียงปริศนาที่สามกันนะคะ เอ๊ะ เสียงเมื่อกี้เป็นเสียงของภาพที่หนึ่งหรือภาพที่สองคะเด็กๆ ช่วย teacher เลือกคำตอบหน่อยค่ะ มาดูเฉลยเลยค่ะ เป็นเสียงภาพที่สองนะคะ ก็คือเสียงกลองนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆ ได้ฟังเสียงปริศนาไปแล้วนะคะ เด็กๆ ทราบไหมคะ ว่าเสียงที่เด็กๆ ได้ยินนั้น เราจะเรียกว่าแหล่งกำเนิดเสียงค่ะ แหล่งกำเนิดเสียงนะคะก็คือวัตถุที่ทำให้เกิดเสียงนะคะ เมื่อวัตถุนั้นเกิดการสั่นสะเทือนนะคะ แหล่งกำเนิดเสียงแต่ละชนิดนะคะ ก็จะให้เสียงที่แตกต่างกันนะคะ ดังกับกิจกรรมปริศนาเมื่อกี้นะคะ ที่ไม่ว่าจะเป็นเสียงฟ้าผ่า เสียงไก่ หรือเสียงกลอง เด็กๆเห็นไหมคะว่าแหล่งกำเนิดเสียงต่างชนิดกันก็จะให้เสียงที่แตกต่างกันนั่นเองค่ะ ค่ะ ซึ่งแหล่งกำเนิดเสียงที่เด็กๆได้ยินนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ หนึ่งก็ค่ะ คือเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ เช่น เสียงลมพัด เสียงคลื่นทะเล เสียงน้ำตกค่ะ สองนะคะ ก็คือเสียงที่เกิดจากมนุษย์และสัตว์นะคะ เช่น เสียงพูดคุย เสียงปรบมือ และเสียงนกร้องค่ะ แล้วเด็กๆสงสัยกันไหมคะ ว่าเสียงที่เด็กๆได้ยินนั้น ไม่ว่าจะเป็นเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือเสียงที่เกิดจากการที่มนุษย์และสัตว์สร้างขึ้นนะคะ เสียงเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไร เดี๋ยวเรามาดูการทดลองการเกิดเสียงกันเลยนะคะ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาทดลองเรื่องแหล่งกำเนิดเสียงกันครับ การทดลองนี้จะทำให้เพื่อนๆได้เห็นว่าเสียงเกิดขึ้นมาได้อย่างไร อย่างไรก็ตามเจมคงต้องขอแรงเพื่อนๆมาเป็นอาสาสมัครช่วยเจมทดลองกันหน่อยนะครับ เรามาเริ่มเตรียมอุปกรณ์กันเลยนะครับ อุปกรณ์แรกได้แก่เส้นเอ็น อุปกรณ์ที่สองคือราวเหล็ก จากนั้นเพื่อนๆช่วยเจมคลิกลากเส้นเอ็นไปผูกไว้ที่สองด้านของราวเหล็กในแนวนอนดังภาพครับ จากนั้นเจมจะลองดีดบนเส้นเอ็นที่ขึงบนราวเหล็ก แล้วในขณะที่เจมดีดเส้นเอ็น เพื่อนๆช่วยสังเกตเส้นเอ็น แล้วช่วยเจมจดบันทึกผลการทดลองด้วยนะครับ จากการทดลองที่น้องๆช่วยเจมส์ทดลองนี้ น้องๆจะสังเกตเห็นว่าเมื่อเจมส์ดีดเส้นเอ็น เส้นเอ็นจะสั่นสะเทือนแล้วมีเสียงเกิดขึ้น ในขณะที่เมื่อเราเปรียบเทียบกับตอนที่น้องๆขึงเส้นเอ็นไว้ในตอนแรก เราจะไม่ได้ยินเสียง เสียงเอ็นก็ไม่ได้สั่นสะเทือน จากการทดลองนี้น้องๆก็สามารถสรุปได้ว่าเสียงเกิดขึ้นจากการสั่นสะเทือนของวัตถุนั่นเอง
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ได้ดูวิดีโอกันไปแล้วใช่ไหมคะ รู้แล้วใช่ไหมคะว่าเสียงเกิดจากอะไร เสียงนะคะก็เกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุนะคะ แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่ามนุษย์นะคะก็ได้นำหลักการของการสั่นสะเทือนของวัตถุนะคะ มาสร้างเป็นเครื่องดนตรีนะคะ ด้วยการนำด้วยการทำให้วัตถุนะคะเกิดการสั่นสะเทือนด้วยวิธีการต่างๆนะคะ เช่น การดีด การสี การตี การเป่านั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ การดีดเช่น การดีดจะเข้ การดีดกีตาร์ การสี เช่น การสีซอ การสีไวโอลิน การตี เช่น การตีกลอง การตีฆ้อง การเป่า เช่น การเป่าขลุ่ย และการเป่าปี่ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็จะทำให้เกิดเสียงออกมานั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ทั้งดูกิจกรรมการทดลองไปแล้ว แล้วก็ได้เรียนกันไปแล้ว เดี๋ยวเรามาสรุปความรู้กันอีกหนึ่งครั้งนะคะ เสียงนะคะเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุค่ะ แหล่งกำเนิดเสียงนะคะก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภท คือแหล่งกำเนิดเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และสองแหล่งกำเนิดเสียงที่เกิดจากมนุษย์และสัตว์สร้างขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำแบบฝึกหัดหลังเรียนกันดูนะคะ เรามาดูข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ โจทย์ถามว่าเสียงเกิดจากอะไร กอไก่ การสั่นสะเทือนของวัตถุ ขอไข่ การยืดของแหล่งกำเนิดเสียง คอควาย การหมุนของแหล่งกำเนิดเสียงค่ะ ฟังโจทย์ใหม่อีกหนึ่งครั้งนะคะ เสียงเกิดจากอะไร กอไก่ การสั่นสะเทือนของวัตถุ ขอไข่ การยืดของแหล่งกำเนิดเสียง หรือคอควาย การหมุนของแหล่งกำเนิดเสียงค่ะ ห้าวินาทีนะคะ ได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ มาดูเฉลยกันเลยค่ะ เสียงนะคะ เกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุนั่นเองค่ะ เรามาดูข้อที่สองนะคะ ในขณะที่นักเรียนพูด แหล่งกำเนิดเสียงอยู่ที่ใด ฟังโจทย์ใหม่อีกหนึ่งครั้งนะคะ ในขณะที่นักเรียนพูด แหล่งกำเนิดเสียงอยู่ที่ใด กอไก่ ริมฝีปาก ขอไข่ กล่องเสียง คอควาย หลอดลมค่ะ ได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ มาดูเฉลยกันเลยค่ะ ตอบ ขอไข่นะคะ เพราะว่ากล่องเสียงนะคะจะเป็นอวัยวะในคอของมนุษย์นะคะ ที่มีหน้าที่เป็นแหล่งกำเนิดนะคะทำให้เกิดเสียงขึ้นมาค่ะ ซึ่งกล่องเสียงของเรานะคะ ก็จะอยู่บริเวณใต้ของคอหอยนะคะ เรามาดูโจทย์ข้อที่สามกันนะคะ โจทย์ถามว่าเสียงในข้อใดมีแหล่งกำเนิดเสียงต่างจากพวก กอไก่ เสียงฟ้าร้อง ขอไข่ เสียงน้ำตก คอควาย เสียงปรบมือค่ะ เด็กๆลองคิดคำตอบนะคะว่าตอบข้อไหน มาดูเฉลยกันเลยค่ะ ข้อนี้นะคะก็จะตอบคอควายนั่นเองค่ะ เนื่องจากแหล่งกำเนิดเสียงนะคะ ก็จะมีอยู่สองประเภท ก็คือแหล่งกำเนิดเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ซึ่งเสียงปรบมือนะคะ ก็จะจัดเป็นเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ก็จะแตกต่างจากกอไก่และขอไข่นะคะ เพราะว่ากอไก่นะคะ เสียงฟ้าร้อง ขอไข่เสียงน้ำตกนะคะ จะเป็นเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆวันนี้ได้เรียนรู้ในเรื่องของเสียงไปแล้ว เด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ